ณหมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในเขตป่าชนบทยังมีครอบครัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่นำกัน3คนพ่อแม่และลูกชื่อว่าเสียง พวกเขาทั้งสามอาศัยอยู่ตูบน้อยๆด้วยความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าแม่ของเสียงได้ป่วยหนักย้อนโรคบ่หวังดีจังเฮ็ดให้เสียงต้องเฮ็ดเวียกหนักเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวและปิ่นปัวแม่ของเขา
บักเสี่ยงกูละเมื่อยนำแม่มึงเด้ปีนปั้วหมดเงินบักหลายๆแต่แม่ของมึงก็ยังบ่หายดีเว้ามาแล้วจังแม่นกูเสียได้เงินเด้
เอาพ่อคือเว้าแบบนั้นพ่อบ่ฮักแม่แล้วบ่สิเว้าหยังก็ฮักษาน้ำใจแม่แน่
ฮักษาน้ำใจบ่มึงว่ากูหมดนำแม่มึงนี่หลายปานใดแล้วควายอยู่คอกก็ขายจนหมดดินนาดินสวนก็ขายไปหมดแล้วแต่แม่ของมึงก็ยังบ่หายดีเว้ามาแล้วกูเมื่อยและสิให้กูเฮ็ดแนวใดล่ะ
พ่อเว้าแบบนี้ได้จั่งใด
บ่เป็นหยังดอกลูกเอ๋ยแม่นความพ่อมึงเว้าหั่นละพ่อของมึงหาเงินมาปิ่นปัวแม่ก็หมดหลายแล้วเข้าใจพ่อด้วยนะ
ไม่นะแม่ ถ้าพ่อบ่เป็นปัวแม่ลูกนี่ล่ะสิเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อซอกหาเงินมารักษาแม่เอง
ขอบใจเด้อลูกแต่แม่คงอยู่นำลูกอีกไม่นาน
แม่อย่าเว้าแบบนั้นเตผมเชื่อว่าวันหนึ่งแม่ต้องกลับมาหายดีเป็นปกติอย่างแน่นอน
ขอบใจลูกมากๆนะลูกเอ๋ยถ้าแม่จากไปแล้วลูกจงดูมันขยันเพียรเด้อลูกจังสิเอาตัวรอดอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ แม่เจ็บแห้งแล้วสงสัยสิบ่ไหว ตาย
นั่นล่ะครับเสี่ยงบ่ทันได้หาเงินมาปิ่นปัวแม่ซ้ำแต่แม่ของเสี่ยงทนกับความเจ็บปวดบ่ได้ต่อโรคร้ายบ่หวังดีบังเบียดเป็นเวลาโดนจังเฮ็ดให้แม่ของเสี่ยงจากไปโดยบ่มีวันหวนกลับมาเมื่อเป็นแนวนั้นเสี่ยงจังรู้สึกเสียใจหลายคาดบ่ถึงว่าแม่ของตนจะจากไปไวปานนี้ หาแม่จากไปแล้วล่ะผมสิอยู่กับไผ ไผสิเล่านิทานก่อนนอนให้ผมฟัง
มึงอย่าเสียใจไปเลยแม่ของมึงจากไปละดีแล้วแม่ของมึงจะบ่เจ็บบ่ปวดอีกต่อไป
ย้อนพ่อหั่นล่ะไปเว้าแบบนั้นให้แม่ได้เงินจังเฮ็ดให้แม่เสียใจและจากไปไวแบบนี้เป็นย้อนพ่อ
แม่มึงก็จากไปแล้วละมึงสิเสียใจอีหยังเอาแถวว่าบ่ว่ามึงสิเสียใจไปซ้ำใดแม่ของมึงก็บ่กลับมาดอกจักหน่อยกูสิเอาแม่ใหม่มาเลี้ยงมึงเองแต่นี่ต่อไปมึงจะบ่เหงาอีกแล้วลูกเอ๋ย
หาแม่ใหม่พ่อเป็นบ้าแล้วบ่แม่จากไปยังบ่ทันฮอด10 นาทีกะสิเอาแม่ใหม่แล้วนี่พ่อบ่ได้ฮักแม่จักดีเลยบ่
เรื่องฮักมันก็ฮักอยู่ แต่แม่ของมึงอยากจากไปเองเนาะ ซ่วยบ่ได้แหละ
นั่นล่ะครับ เซียงเมื่อได้ยินพ่อของตนเว้าแบบนั้น เซียงก็หมดแนวสิสรรหาอิหยังมาเว้ากับพ่อ เช้าวันถัดไป เซียงก็ได้ลุกตั้งแต่เช้าเพื่อไปจัดพิธีงานศพให้แม่ของตน พร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนหนึ่ง แม่จงไปที่ชอบที่ชอบเด้อ บ่เจ็บบ่ปวดอีกต่อไป จงไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์พู้นเด้อแม่เด้อ
บักเซียง พ่อมึงก็ตั้งโพดอหลีน้อ แม่มึงตายแท้ๆ พ่อของมึงก็ยังบ่มางานศพ แม่นๆ กูก็บ่จักคือกัน สงสัยไปติดสาวแอนนาแม่ฮ้างลูกหนึ่งหั้นบ่จัก ย่างกายมาเมื่อกี้นี่เห็นพ่อของมึงนั่งลมสาวอยู่ โอ้ย สมพ่อดอก แม่ของมึงจึงจอมใจตาย บักเซียง
นั่นล่ะครับ เซียงเมื่อได้ยินแนวนั้น เซียงก็บ่ได้ตอบโต้แต่อย่างใด ได้แต่เก็บความเจ็บปวดนี้ไว้คนเดียว บ่โดนพิธีงานศพของแม่เซียงก็ได้เสร็จสิ้น เซียงจึงได้กลับบ้านด้วยความโศกเศร้าเสียใจ พอเมือฮอด เซียงก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่าพ่อของเซียงได้เอาเมียใหม่ชื่อว่าแอนนา พร้อมด้วยลูกชายชื่อว่าบิ๊กแบ็ก
อ้าว บักเซียง มาฮอดกะดีแล้ว กูสิแนะนำแม่ใหม่ให้มึงฮู้จัก นี่แม่ใหม่ของมึงชื่อว่าแอนนา ส่วนน้องของมึงชื่อว่าบิ๊กแบ็ก มีหยังกะจงให้เกียรติและฮักแม่ใหม่ของมึงคนนี้คือกับแม่ของมึงแท้ๆ เด้อ
สบายดีลูก ยินดีที่ได้ฮู้จัก
นั่นล่ะครับ เซียงเมื่อเห็นแนวนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จั่งบ่ได้ตอบแม่ใหม่ของตนแต่อย่างใด ก่อนที่จะเข้าไปนอนด้วยความอิดเมื่อย แอนนาผู้เป็นแม่เลี้ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็รู้สึกบ่พอใจ และก็โมโหสุดขีด แต่ก็อดเอาเพราะเกรงใจพ่อของเซียง แอนนาเป็นแม่ฮ้างลูกหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาสวยงาม แต่งตัวเก่ง ใช้เงินฟุ่มเฟือยเป็นว่าเล่น ติดการพนัน และมีจิตใจเห็นแก่ตัว เอาเปรียบคนอื่นทุกวิธีทาง แต่ด้วยความจบงามจั่งเฮ็ดให้พ่อของเซียงหลงฮักแอนนาจนหัวปักหัวปำ หาเงินได้เท่าใดก็เอามาให้แอนนาเมียใหม่ของตนจนหมด อยู่มามื้อหนึ่งย้อนฟ้าฝนฤดูกาลแห้งแล้งติดต่อกันมาหลายเดือน จั่งเฮ็ดให้พ่อของเซียงหาเงินมาจุนเจือครอบครัวด้วยความทุกข์ยากลำบากหลาย
พ่อบักเซียง ขอแหน่เงิน สิเอาไปรีดผมและซื้อครีมกันแดด
อ้าว มื้อวานนี่ก็คือว่าให้อยู่บักหลายๆ เติบ เอาไปเฮ็ดหยังหมดไวแท้
ฉันเอาไปเฮ็ดเล็บหมด เล็บของดิฉันมันยาวเกินไป
โอ้ย เมียเอ๋ย ตัวใดบ่จำเป็นก็ประหยัดแหน่ถอน สิฟุ่มเฟือยหลาย เงินแฮ่งหายากอยู่
โอ้ย ขอเงินเท่านี้ก็เว้าให้ขนาดน้อ อย่าแหละ บ่เอาดอก ตอนแลงนอนไผนอนมันโลดเด้อ
โอ้ย เมียเอ๋ย สิเว้าจั่งซั้นติ เอาเงินนี่ 500,000 กีบ
ซั้นตั๋ว เว้าง่ายแบบนี้แหม
นั่นล่ะครับพ่อของเสี่ยงบ่กล้าฮอดสิขัดใจแอนนาเมียใหม่ของตนเลยพ่อของเสี่ยงจังเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างที่เมียใหม่ของตนต้องการก้องกันขามกับแม่ของเสี่ยงขอเงินซื้อยาเพียงหน่อยเดียวก็จมเอาแท้เอาว่าเว้าแล้วก็น่าสงสารแม่ของเสี่ยงเนาะครับเนาะเช้าวันถัดไปพ่อของเสี่ยงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วเว้ากับเมียของตนออกไปว่า
ที่ฮักผมว่าสิออกไปหาเงินอยู่ต่างเมือง เพราะว่าบ้านเฮามันแห้งแล้งหลายหาเงินยากผมไปเทื่อนี้ก็เป็นอาทิตย์สองทิศหรือเป็นเดือน จังสิได้กลับมามีหยังกะเบิ่งบักเสียงแน่นับแต่แม่ของมันจากไปก็บ่เห็นมันคอยเว้าคอยจ้ากับไผเอาแต่เก็บตัวเงียบอยู่ในห้อง
ได้บ่มีปัญหาถึงว่าดิฉันจะเป็นแม่เลี้ยง แต่ดิฉันก็ฮักเสี่ยงคือกับลูกแท้ๆของดิฉัน คุณบ่ต้องเป็นห่วงดอกดิฉันจะดูแลเสี่ยงเอง
คุณเว้าแบบนี้ผมกะโล่งใจ ผมจะพาวไปพาวกลับเด้อพาวหาเงินมาให้เมียสุดที่ฮักเสริมความงาม
ขอบใจจ้าเมียฮักผัวที่สุด
คือกันเด้อน้อง คือกันเด้อผัวไปก่อน
เมื่อทั้งสองขอบลากันแล้วพ่อของเสี่ยงก็ได้มุ่งหน้าเดินทางไปต่างเมืองทันที หลังจากที่พ่อของเสี่ยงจากไปแล้ว สีหน้าของแอนนาแม่ใหม่ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนแล้วบอกบิ๊กแบกลูกของตนไปเอิ้นบักเสี่ยงมา
บิ๊กลูกมึงไปปลุกบักเสี่ยงเบิงสวยตะเว้นเพ่นป้านนี่เลยยังบ่ลุกมันสินอนเอาเหรียญค้ำบ่กูอยากกินข้าวแล้ว ไปปลุกมันเดี๋ยวนี้
ได้แม่ลูกก็อยากกินข้าวคือกันสิไปปลุกมันก่อน
ไปเดี๋ยวนี้โลดลูกคันมันบ่ลุกก็เอาน้ำหดมันโลด
ได้จัดให้ตามคำขอ เมื่อเว้าจบบิ๊กแบกก็ได้จับเอากะโอ้น้ำแล้วเข้าไปปลุกเอาเสี่ยงที่กำลังหลับอย่างแจบจม บิ๊กได้หดน้ำใส่ตัวของเสียงแล้วฮ้องใส่เสี่ยงออกไปว่า
บักเสี่ยงลุกลุกแม่ของกูอยากกินข้าวแล้วไปไปไปแต่งกินให้พวกกู
มึงสินอนเอาเหรียญค้ำไปผากพ่อมึงบ่เสี่ยงเมื่อบิ๊กถอกน้ำใส่เสี่ยงก็ได้เสด็จขึ้นด้วยความงง แล้วถามบิ๊กแบกออกไปว่า
บักเบกมึงถอกน้ำใส่กูเฮ็ดสังมึงปลุกกูดีๆก็ได้
ปลุกดีๆมึงสิลุกบ่ปลุกแบบนี้แหละมาจากสมกับมึง
เป็นหยังมึงคือเว้าบ่ดีแบบนี้มึงเป็นน้องใด
คนแบบมึงกูบ่นับถือเป็นอ้ายดอก
บาคันบ่ค่าว่าอยู่เฮือนเดียวกันนี่มึงพงตกกะลางไปแล้ว
สิต่อปากต่อคำหลายไปหนึ่งข้าวหุงแกงให้พวกกูกิน เสี่ยงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็โมโหสุดขีด แต่ก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพราะพ่อของตนคงจะหายและบ่เข้าข้างตนอย่างแน่นอน ก่อนที่จะตอบบิ๊กแบกออกไปว่า
ได้อ้ายสิไปนึ่งข้าวแต่งกินเดี๋ยวนี้ล่ะ
เมื่อเว้าจบเสี่ยงก็ได้ไปนึ่งข้าวแต่งกินให้บิ๊กแบกกับแอนนาแม่เลี้ยงของตน เมื่อแต่งกินแล้วแล้วเสี่ยงก็ได้ไปอาบน้ำในขณะที่เสี่ยงกำลังอาบน้ำอยู่นั้นสองแม่ลูกก็ได้เข้ามาลักกินข้าวกินปลาที่เสี่ยงแต่งปาไว้ให้จนหมดโดยบ่จงให้เสี่ยงจักหน่อยเดียวเมื่อทั้งสองกินอิ่มแล้วเสี่ยงก็ได้เข้ามาพ้อพอดีเมื่อเป็นแนวนั้นเสี่ยงจึงได้เว้าออกมาด้วยความอยากฮ้ายว่า
พวกมึงสองคนกะตังโพดอีหลี กูอุตสาแต่งกินให้พวกมึงก็เพราะว่าพวกมึงหิวข้าวกินก่อนกูกูบ่ว่าสิมีความคิดจ่งให้กูหน่อยหนึ่งก็บ่ได้น้อกูก็หิวคือกัน
สมน้ำหน้ามึงนี่เป็นโทษฐานที่มึงบ่ตอบกูในมื้อนั้นเฮ็ดให้กูเสียหน้าอย่างแฮง
กูบ่ตอบมึงตอนใด
ตอนกูอยู่เฮือนหลังนี้ใหม่ๆหันเด้มึงลืมละบ่
โอ้ยมึงก็เจ้ากี้เจ้าแค้นแท้หนอเรื่องเท่านี้ก็ยังเอามาใส่ใจกูขอโทษ
มึงฮู้จักขอโทษแบบนี้ก็ดีแล้วถ้ามึงเก่งกับกูต่อไปมึงจะต้องเจอดีกว่านี้ร้อยเท่า
สมน้ำหน้าต่อไปมึงอย่าคิดลองดีกับพวกกู
พ่อของกูไปไสแล้วคือบ่เห็น
พ่อของมึงไปหาเงินมาให้กูใช้หันตีอยู่ต่างเมืองมึงสิฮู้อีหยังแต่ละมื้อเอาแต่นอนติดเตียงจักหน่อยก็ตายตามแม่มึงไปดอก
โถมึงเว้าอีหยังกับกูกูก็บ่ได้ว่าแต่มึงเว้าให้แม่กูเฮ็ดหยังกูไปเฮ็ดหยังให้พวกมึงพวกมึงจึงได้รังเกียจกูเอาแท้ๆ
นั่นล่ะครับทั้งสองเห็นว่าพ่อของเสี่ยงบ่อยู่สองแม่ลูกที่มีจิตใจโหดเหี้ยมก็ได้รังแกเอาเปรียบเสี่ยงทุกอย่างเว้าว่าเสี่ยงแนวเสียเสียหายหายและใส่เสี่ยงทุกอย่างที่ตนนั้นต้องการบ่ว่าจะเป็นแต่งอยู่ครัวกินและซักเครื่องซักของให้ตนกับลูกและเฮ็ดเวียกหนักทุกอย่างตามที่สองแม่ลูกใจโหดนั้นต้องการอยู่มามื้อหนึ่งเสี่ยงก็ได้ปัดกวาดหน้าบ้านตามเดินบ้านของตนแม่เลี้ยงใจโหดก็ได้เข้ามาเพื่อหวังที่จะแกล้งเสียงก็บังเอิญไปลื่นล้มเสี่ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็เลยฮ้องถามแอนนาแม่เลี้ยงออกไปว่า
เอ้าแม่เป็นจังไดหกล้มเจ็บหลายบ่
และในขณะที่เสี่ยงกำลังถามแบบนั้นพ่อของเสี่ยงก็ได้กลับมาแต่เฮ็ดเวียกพอดีแอนนาแม่เลี้ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็ได้เว้าเสแสร้งตั๋วผัวของตนออกไปว่า
ผัวจ๋าผัวมาแล้วดิฉันกำลังปัดกวาดหน้าบ้านอยู่ดีๆเสี่ยงก็ได้ผลักดิฉันจนล้มแล้วก็ญาดดึงเอาพลอยกวาดบ้านนำดิฉันหวังจะพาดตี้
พ่อมันบ่แม่นคือ
มึงบ่ต้องเว้าบักเสี่ยง กูบอกมึงจักเทื่อแล้วอยู่นำกันแทนที่สิฮักแพงกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้แม่นหยังมาทำฮ้ายแม่เลี้ยงของมึงแบบนี้ กูผิดหวังในตัวมึงแท้ๆ
อย่าไปว่าลูกเลยดิฉันฮู้ดีว่านับแต่ดิฉันกับลูกก้าวเข้ามาอยู่เฮือนหลังนี้เสี่ยงก็บ่ได้มักขี้หน้าดิฉันกับลูกเลย นับแต่คุณไปหาเงินเสี่ยงก็ได้รังแกดิฉันกับลูกตั้งหลายครั้ง บางที่แต่งปลาเขาปลาไว้เสี่ยงก็ได้เขาไปลักกินจนเบิดโดยบ่จงให้ดิฉันกับลูกกินเลย แต่ดิฉันก็บ่ได้โกรธแค้นให้เสี่ยงดอก
เห็นละบ่มักเสี่ยงแม่ของมึงเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อดูแลมึง มึงกลับตอบแทนแม่เลี้ยงของมึงแบบนี้ กูมาแต่เฮ็ดเวียกหาเงินมาเมื่อยๆก็มาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้ กูผิดหวังนำมึงแท้เด้บักเสี่ยง
มันบ่ได้เป็นแบบเมียของพ่อเว้าเลยพ่อกับพังแต่เมียจอมโหดของพ่อเว้าภายเดียว
บักเสี่ยงมึงกล้าเถียงกูบ่กูเป็นพ่อมึงไดนับแต่นี้ต่อไปให้มึงหนีออกจากเฮือนหลังนี้ไปสิไปอยู่ไสกะอยู่ลูกจะซัวแบบมึงบ่ต้องมาอยู่เฮือนของกูเพราะเปลืองข้าวสุก
หาเรื่องซ้ำนี่พ่อต้องไล่ลูกออกจากเฮือนเลยบ่
แม่นกูบ่สนดอกถ้ามึงสิเป็นคนแบบนี้ไปๆหนีออกจากเฮือนกูไป
ล่ะครับเสี่ยงเมื่อเห็นพ่อของตนเว้าแบบนั้นเสี่ยงก็ต้องตกใจสุดขีดและรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเสี่ยงบ่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็นและสิ่งที่ได้ยินเลยจังเฮ็ดให้เสี่ยงตัดสินใจมุ่งหน้าเดินทางออกจากบ้านโดยบ่ฮู้ว่าวันข้างหน้าของตนนั้นจะเป็นแนวใดเมื่อเสี่ยงไปวิทย์แล้วแอนนาแม่เลี้ยงก็ได้เว้าเสแสร้งกับพ่อของเสี่ยงออกไปว่า
ผัวสุดที่ฮักเอ๋ยคุณบ่ควรไปไล่เสี่ยงออกจากบ้านเลยนะ เสี่ยงยังเป็นเด็กอยู่ยังบ่ฮู้ผิดชอบชั่วดีหยัง
กะยามันดอกไผบอกมันบ่ฮู้จักความและทำตัวน่าเกลียดแบบนี้
ดิฉันขอโทษเด้อที่เป็นต้นเหตุให้คุณต้องไล่ลูกของคุณออกจากเฮือนไป
พอแล้วบ่ต้องเว้าดอกเอาเงินนี่ให้เมียสุดที่ฮัก
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณผัวดิฉันฮักคุณที่สุดไปๆเข้าไปในเฮือนกันเถอะดิฉันจะนวดให้
นวดอย่างเดียวบ่เอาได้มันต้องทำอย่างอื่นนำ
ได้จัดให้ตามคำขอแอะแอะแอะ
นั่นล่ะครับ เมื่อเสี่ยงได้ออกจากเฮือนไปพ่อของเสี่ยงก็บ่ได้สนใจหรืออีดูต้นสงสารเสี่ยงเลย และบ่สนว่าเสี่ยงจะเป็นแนวใดใช้ชีวิตกินอยู่จังใด แต่ละมื้อพ่อของเสี่ยงก็จะเฮ็ดเวียกหนักเพื่อหาเงินมาให้เมียสุดที่ฮักของเขาใช้ซื้อเครื่องใหม่ซื้อน้ำอบน้ำหอม และแต่งโต้หรูหราใส่เงินฟุ่มเฟือยไปวันๆตัดภาพมาที่เสียงเมื่อพ่อของเขาได้ไล่ออกจากเฮือนไป เสี่ยงก็ได้ซัดเซพเนจรไปตามป่าตามดงตามหมู่บ้านต่างๆ ด้วยความทุกข์ยากลำบากหลาย และในขณะที่เสี่ยงกำลังย่างตามหมู่บ้านนั้น เสี่ยงก็ได้ไปพบกับหลวงพ่อที่กำลังย่างบิณฑบาตตามหมู่บ้าน เสี่ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วเขาไปถามไถ่หลวงพ่อว่า
หลวงพ่อผมเป็นเด็กกำพร้าแม่และถูกพ่อกับแม่เลี้ยงได้ไล่ผมออกจากบ้าน ตอนนี้ผมบ่ฮู้สิไปเพิงไผแล้วอ้ายเอื้อยน้องก็บ่มี ผมขอไปอาศัยอยู่วัดนำหลวงพ่อได้บ่
โอ้มึงบ่แม่นบักเสี่ยงบ่
แม่นแล้วหลวงพ่อ ฮู้จักผมได้จั่งใด
เอ้า มึงบ่จื่อกูอหลีบ่นี่ กะกูนี่แหละไปงานศพของแม่มึง ตอนที่กูบ่ทันได้ออกบวช
โอ้ โลกมันคือกลมแท้ เป็นจั่งใดหลวงพ่อจึงได้มาบวชได้ล่ะ
โอ้ ชีวิตของกูกะคล้ายคือมึงหั่นละ เมียของหลวงพ่อก็ได้จากไป ย้อนโรคฮ้ายบังเบียด ส่วนลูกของกูก็ได้สร้างครอบครัวไปเบิดแล้ว กูจึงหมดห่วงแล้วจึงเดินสายธรรมนี่ละ
โอ้ เข้าใจแล้วหลวงพ่อ ผมไปขออาศัยอยู่วัดนำหลวงพ่อได้บ่
ได้ตั๋ว ชีวิตของมึงช่างน่าสงสาร แม่ของมึงตายไป แทนที่พ่อสิเบิ่งแยงดูแล กลับมาไล่มึงออกจากเฮือนย้อนเมียใหม่ เว้ามาละกูเจ็บตับ ไปไป ไปอยู่นำหลวงพ่อดีกว่า
ขอบใจหลายๆ เด้อหลวงพ่อที่ช่วยผมไว้ ถ้าบ่ได้หลวงพ่อช่วยไว้ บ่ฮู้ว่าชีวิตของผมสิเป็นแนวใด
บ่เป็นหยังดอก แต่มึงอยู่นำหลวงพ่อ มึงต้องปฏิบัติกฎระเบียบของวัดอย่างเคร่งครัดได๋ ถ้าบ่ปฏิบัติกฎระเบียบของวัด หลวงพ่อก็คงให้มึงอยู่นำบ่ได้
ได้หลวงพ่อ ผมสัญญาว่าจะปฏิบัติธรรมและปฏิบัติกฎระเบียบของวัดวางออกทุกอย่าง
เมื่อหลวงพ่อกับเซียงสนทนากันแล้ว หลวงพ่อก็ได้พาเซียงเมือวัด พอไปฮอด เซียงก็ได้เฮ็ดทุกอย่างที่หลวงพ่อบอก บ่ว่าจะเป็นปัดกวาดเดิ่นบ้าน ล้างถ้วยบ่วงจองชาม และที่สำคัญเซียงยังปฏิบัติธรรมได้เป็นอย่างดี เวลาได้ผ่านไปหลายเดือน หลวงพ่อเมื่อเห็นเซียงเป็นคนดี มีความอดทน ปฏิบัติธรรม และกฎระเบียบของวัดทุกอย่าง เมื่อเป็นแนวนั้น หลวงพ่อจั่งได้เว้ากับเซียงด้วยความซาบซึ้งออกไปว่า
เซียงเอ๋ย มึงอยู่วัดมาก็หลายเดือนแล้ว หลวงพ่อก็เห็นแล้วว่ามึงเป็นคนดี ปฏิบัติกฎระเบียบได้ทุกอย่าง หลวงพ่อจั่งอยากบวชให้มึง และเพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้แม่ของมึงอีกด้วย มึงสิสนใจบ่
เซียงเมื่อได้ยินแนวนั้นก็ดีใจสุดขีด และบ่รอช้าตอบตกลงทันที
บวชครับหลวงพ่อ ขอบใจหลายๆ เด้อ
ดีหลาย มื้ออื่นเด้อ หลวงพ่อสิบวชให้ ส่วนมื้อนี้ให้มึงเกียมพร้อมทุกอย่าง แต่ตอนนี้ไปบิณฑบาตกับหลวงพ่อก่อน
ได้ครับหลวงพ่อ
เมื่อเซียงกับหลวงพ่อสนทนากันแล้ว พวกเขาทั้งสองก็ได้เลาะบิณฑบาตตามหมู่บ้าน และในขณะที่เซียงกับหลวงพ่อกำลังเลาะบิณฑบาตอยู่นั้น เซียงก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเห็นแอนนาแม่ใหม่ของตน ได้ย่างผ่านมากับชายวัยกลางคน และชายวัยกลางคนคนนั้นก็คงจะเป็นผัวใหม่ของแอนนาอย่างแน่นอน เมื่อเป็นแนวนั้น เซียงจึงได้ถามแอนนาออกไปว่า
แม่ แม่มาเฮ็ดหยังอยู่นี่ และชายคนนี้เด้แม่นไผ
ไผแม่นแม่ของมึง คนนี้แม่นผัวของกู เศรษฐีคนที่รวยกว่าหมู่ในหมู่บ้าน
อะผัวใหม่ และพ่อของกูเดมึงถิ่มพ่อของกูละบ่
แม่นแล้ว กูถิ่มพ่อมึงไปแล้ว พ่อของมึงทุกข์กะทุกข์จนกะจน แถมยังป่วยโซนอนติดเตียงให้กูเบิ่งอีก
หาพ่อของกูป่วย และมึงถิ่มพ่อของกูไปนี่นะ
ฉลาดมากบ่โง่คือพ่อมึงน้อให้กูหลอกจนหมดตัว
มึงคือซัวและเห็นแก่ตัวแบบนี้ คนคือมึงสักวันกรรมจะตามสนอง
เสี่ยงเมื่อฮู้คือแนวนั้นก็โมโหสุดขีดแล้วก็อดเป็นห่วงพ่อของตนบ่ได้จึงได้เว้ากับหลวงพ่อออกไปว่า
หลวงพ่อผมขอเมือเฮือนไปเบิงพ่อก่อนเด้อผมเป็นห่วงพ่อของผมมาพ่อของผมป่วยหนักบ่ฮู้ว่าตอนนี้สิเป็นแนวใดถ้าพ่อของผมหายดีแล้ว ผมจะมาบวชนำหลวงพ่อนะ ขอบใจทุกสิ่งทุกอย่างเด้อหลวงพ่อขอบใจหลายๆ
บ่เป็นหยังดอกเสี่ยงเอ๋ยมีโอกาสจังคอยบวชแต่ตอนนี้เผาไปเบิงพ่อของมึงก่อนไป
ผมไปก็เด้อหลวงพ่อโชคดี
นั่นล่ะครับ เมื่อเสี่ยงขอบล่าหลวงพ่อแล้ว เสี่ยงก็ได้มุ่งหน้าเดินทางกลับไปหาพ่อของตนด้วยความเป็นห่วง ถึงว่าพ่อตนเองนั้นจะหายและไล่ตนเองออกจากบ้านก็ตาม พ่อเมื่อหอดเสี่ยงก็ต้องได้อ้าปากค้างและตกใจสุดขีด เพราะว่าพ่อของตนนั้นได้ตายไปได้2-3วันแล้ว เสี่ยงเมื่อเห็นแนวนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และรู้สึกผิดที่ตนเองบ่ได้มาเบิ่งแยงพ่อในเวลาเจ็บป่วยจนพ่อต้องมาตายด้วยความทรมานแบบนี้ และในขณะที่เสี่ยงกำลังเศร้าเสียใจอยู่นั้น เสี่ยงก็ได้เหลือกตาไปเห็นจดหมายลาตายของพ่อจังเฮ็ดให้เสี่ยงหีบเผาจับเอามาอ่านทันที
เสี่ยงเอ๋ยถ้าลูกได้อ่านจดหมายลาตายของพ่อแล้ว จงให้ลูกนำเอาศพของพ่อไปทำพิธีแน่เด้อพ่อขอโทษที่ผ่านมาพ่อเห็นแก่ตัวจนเกินไปโดยไล่ลูกออกจากบ้าน และบ่พังลูกอธิบายเลย แต่ตอนนี้พ่อฮู้แล้วว่าแอนนาแม่ใหม่ของลูกเป็นคนบ่ดี และเป็นคนสร้างเรื่องนั้นขึ้นมาเอง แอนนาแม่ใหม่ของลูกบ่ได้ฮักพ่อจริงดอก เขาพอเพียงแต่หลอกใช้เงินนำพ่อพ่อเฒ่าแก่แล้วเฮ็ดเวียกหนักหาเงินบ่ได้แม่ใหม่ของลูกก็เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ด้วยความที่พ่อฮักแม่ใหม่ของลูกหลายพ่อจึงได้จำใจเฮ็ดเวียกหนักเพื่อหาเงินจนล้มป่วย สุดท้ายแม่ใหม่ของลูกก็ถิ่มพ่อไป แล้วปะให้พ่อนอนป่วยตามลำพังพ่อเสียใจจังใดพ่อก็ขอโทษนำลูกหลายๆเด้อยกโทษให้พ่อด้วยพ่อฮักลูกเสมอ
หลังจากนั้นพ่อของเสี่ยงก็ได้ซ่อมใจตาย เสี่ยงเมื่อฮู้คือแนวนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากก่อนที่จะเฮ็ดพิธีทางศาสนา แล้วนำศพของพ่อไปผังไว้ที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้าน หลังจากนั้นเซียงก็ได้ออกบวชตลอดชีวิตนำหลวงพ่อเพื่ออุทิศบุญกุศลและผลบุญไปให้พ่อแม่ของตน และเพื่อให้พ่อกับแม่ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดี จบบริบูรณ์